ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Angel Nit Tarot นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูให้เราเสมอมานะคะ แล้วก็เขียนคอมเมนต์ดีๆ ส่งกำลังใจให้กันและกันขอบคุณอย่างมากเลยนะคะ Random อ่ะมันเป็นดวงรวมนะคะ มันเป็นดวงรวมเนาะ มันก็อาจจะไม่ได้ว่าตรงกับทุกท่านทุกคนถือซะว่าเข้ามารับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ รับพลังงานบวกๆไปนะคะ และถ้ามันเกิดจริงมันตรงกับบุคคลที่เข้ามาพบเข้ามาเจอนะคะ ก็ขอให้คุณอะรับไปแต่สิ่งดีๆเนาะ สิ่งไหนที่มันไม่ดีมันเครียด ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ แล้วก็ปล่อยวางนะคะ แล้วก็ทิ้งมันไปเนาะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวท่านนะคะ แล้วก็ครูบาอาจารย์ของเราขออนุญาตเปิดดวงนะคะ ราชินีถือคทาธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เดวิลนะคะ ลัคนาราศีมังกร สองถ้วยธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก อัศวินเหรียญธาตุดิน พฤษภกันมังกร ถ้าลัคนาราศีธาตุไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้คุณเข้ามาฟังเรื่องราวแล้วกันเนาะ เอาขึ้นมาสองใบแล้ว โอเค เจ็ดเหรียญธาตุดิน โอ้ขอ ขออภัยค่ะ แล้วก็หนึ่งถ้วยธาตุน้ำ สองคทาธาตุไฟนะคะ ห้าคทา อัศวินถือถ้วย The Magician เรามีหัวข้อว่ามีคนรักคุณมากเกินที่คุณจะรับรู้นะคะ มันเป็นพลังงานของเนี่ยขึ้นมาเห็นไหมคะ เดวิลขึ้นมา เขารักคุณมากนะ รักแบบหัวปักหัวปั๊มเลยแหละ รักแบบว่ามีความรู้สึกว่าทำไมอ่ะคุณอ่ะมีมนต์เสน่ห์อะไร ไพ่ขึ้นว่าแดมาร์กี้ เหมือนแบบเปรียบเสมือนว่าคุณแบบมีเวทมนต์หรือเปล่าเนี่ย สามารถสาปส่ง ไม่ใช่สาปส่งขอขอโทษค่ะเราหมายถึงว่าสามารถเสกให้คุณแบบว่าให้เขาตกอยู่ในมนต์ขลังนะคะตกตะลึงตาตรึงในหัวใจที่ไม่สามารถลืมเลือนลบเลือนคุณไปจากใจได้นะ ทั้งรักทั้งลุ่มหลงแต่คุณนะไม่ไม่ได้รับรู้เลยนะคะ บุคคลคนนี้เขาเป็นคนที่อาจจะเป็นสถาปนิกนะคะหน้าที่การงานดี นะคะแล้วก็เป็นคนรูปร่างหน้าตาดีเช่นกันเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณ นะคะ แล้วก็ เหมือนยังไงอะ เป็นคนโลกส่วนตัวสูงนะคะ ไพ่บอกว่า เขาอะยังมีความรักและมั่นคงต่อคุณนะหนึ่งถ้วยน่ะ เป็นพรหมลิขิตเป็นจักรวาลที่ส่งมอบให้คุณสองคนน่ะได้มาพบได้มาเจอกันมันไม่มีความบังเอิญนะนะคะบนโลกใบนี้เมื่อก่อนนี้บุคคลคนนี้อาจจะไม่เชื่อนะคะว่ามันมีด้วยเหรอ ความพรหมลิขิตหรือว่าความรักความผูกพันกับคนที่ไม่เคยรู้จักกันไม่เคยเห็นหน้ากันเลยแต่พอมาพบมาเจอกัน ไม่กี่ครั้งก็มีความรู้สึกว่าตกหลุมรักและมีความผูกพันเขาอาจจะไม่เชื่อนะคะจนกระทั่งเขาได้ประสบพบกับตัวของเขาเองคือ ห่างไปกับคุณน่ะมันมีสองคทาคือตอนนี้เขาคนนี้อาจจะห่างไกลกับคุณในการเดินทางในการทำงานหรือว่าย้ายที่อยู่ย้ายถิ่นคือไม่ได้อยู่ใกล้กับคุณแล้วนะคะแต่เขาก็ มีการน่ะ นั่งนึกนั่งวาดแปลนนะคะอาจจะออกแบบแบบแปลนบ้านหรือออกแบบแปลนที่อยู่อาศัยว่าอยากจะมีอนาคตร่วมกับคุณนะ อยากจะมาชวนคุณไปรับประทานอาหารไปดินเนอร์สองถ้วยนะคะอยากจะมีความรักที่มีโรแมนติกกับคุณหรืออยากเสกคุณ ให้มาอยู่ใกล้ๆเขาเนี่ย คือเขาไม่อยากอยู่คนเดียวไม่อยากเหงาเขารอเวลานะคะเจ็ดเหรียญรอเวลาที่ อาจจะแบบขอเก็บเงินเก็บทองขอสร้างฐานะให้มั่นคงกว่านี้ก่อนแล้วจะมายื่นมามอบความรักที่เขามีให้คุณมากมายเนี่ยเห็นไหมคะ เป็นมือของนางฟ้าของเทวดาถือถ้วยน้ำแบบเต็มจนแบบมันแบบ ล้นมาเลยอ่ะก็เปรียบเสมือนความรักที่เขา ยังมีต่อคุณมั่นคงนะคะไม่เปลี่ยนแปลง เขาอาจจะ ให้คนช่วยคอยดูแลคุณก็ได้นะมันมีไพ่ห้าคทานะคะแล้วมีบุคคลมีหลายมือเลยเห็นไหม อาจจะช่วย ช่วยแบบว่า ดูแลคุณหรือว่าให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อยังไม่ได้หยุดกับที่คือเขาห่างไกลกับคุณน่ะแต่เขาก็ อยากให้คุณรับรู้ว่าเขายังไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็ขอให้ไพ่เล่าเรื่องต่อนะคะ สามดาบ อดีตที่ผ่านมาเนี่ย คนคนนี้นะอาจจะทำให้คุณเสียใจก็ได้ นะคะ อาจจะทำให้คุณเสียใจ ให้คุณแบบว่ามีความรู้สึกว่าตกอยู่ไปอกหักเสียใจในด้านความรักนะคะ ความผิดหวัง แล้วก็มีไพ่หกดาบขึ้นมาน่ะ หรือคุณสองคนน่ะอาจจะมีปัญหา ไม่เข้าใจกันนะคะ อาจจะปัญหามือที่สามหรือปัญหา ทำให้คุณอกหักเสียใจนะ ตอนนี้เขาอยากจะทิ้งดาบลงแม่น้ำนะคะ ดาบมันอยู่บนเรือกระดาษนะคะ มันไม่ใช่เรือจริง มันก็จะจมดิ่งลงในแม่น้ำ ก็เปรียบเสมือนว่า เขาไม่อยากจะชวนคุณทะเลาะ ไม่อยากมีปัญหากับคุณนะคะ เพราะว่าเขาไม่สามารถตัดใจจากคุณได้นะ ไพ่เจ็ดคทา เขารู้นะคะว่า ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปต่อได้ค่อนข้างที่จะยากนะ มันเหมือนคทาเห็นไหมคะ โดนไฟแผดเผา เนาะ ทุกอันแต่อีกอันหนึ่งเนี่ยเขาไม่ยอมทิ้งนะคะ ก็เปรียบเสมือนคนคนนี้ ยังมีความหวังนะนะ เหมือนเหมือนฟางเส้นสุดท้ายนะคะ รู้นะว่า มันอาจจะไปต่อได้ยากในระหว่างความรักความสัมพันธ์เนี่ย แต่เขาก็ ยังไงคะ มีความหวัง หวังว่าคุณจะให้อภัย หวังว่า กลับจะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณหรือมาอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็เป็นได้นะคะ ห้าถ้วยเห็นไหมคะ ห้าถ้วย สาม มันมีแก้วแตกนะคะ หนึ่งใบและสองแก้วน้ำหก แต่อีกสองถ้วยน่ะ มันยังตั้งอยู่น้ำ มันก็เปรียบเสมือนแล้วมีเห็นไหมคะ แสง เบื้องบนท้องฟ้าสาดสาดส่องลงมานะคะ น้ำยังเต็มถ้วยก็คือเปรียบเสมือนความรัก ความผูกพันที่เขามีต่อคุณนะนะคะ แล้วมันก็มีไพ่เดวิลขึ้นมาด้วยเนาะตอนต้นน่ะ คือเขายังมีความหวังที่ว่า จะกลับมาขอโอกาส จะกลับมาให้คุณเปิดใจนะคะ ว่าเขาอะ รักคุณมากมายเกินที่คุณจะรู้ เกินที่คุณจะคาดเดาได้เลย เขาอาจจะไม่เคยบอกคุณก็ได้ หนึ่งดาบเนี่ยมันเป็น ดาบเป็นแห่งการเริ่มต้นใหม่ เป็นดาบแห่งชัยชนะนะคะ ก็เปรียบเสมือนที่คุณพิชิตหัวใจเขานะ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ อยากมาสร้างความสัมพันธ์ ความรักนี้ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นไพ่หนึ่งเหรียญที่จักรวาลมอบให้ เห็นไหมคะ เป็นไพ่เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง หนึ่งดาบหนึ่งเหรียญ คืออยากมายื่นขอโอกาสขอเสนอเป็นความรักที่มั่นคงต่อคุณไม่เคยลืมเลือนนะคะ The Tower เนาะ ถ้า Tower นี้มันไม่ได้มีตึกพัง มันไม่ได้มีอะไรพังนะคะ มันเป็นเพียงแค่ว่าความคิดความรู้สึก ที่เคยโหยหา เคยเจ็บปวด เคยทำให้คุณเจ็บปวด เคยทำให้คุณเสียใจ นะคะ The Wheel of Fortune มันเป็นเพราะวงล้อแห่งโชคชะตาที่เป็นข้อทดสอบแห่งจักรวาลนะคะ ตอนนี้ จักรวาลจะบอกว่าคุณสองคนได้พ้นจากข้อทดสอบแล้วนะ คือ การเวลาผ่านไปแค่ไหน คุณสองคนก็ยังมีความรักความมั่นคงต่อกันและกัน แสดงว่าจักรวาลท่านส่งมามอบให้หนึ่งดาบกับหนึ่งเหรียญนะ คุณสองคนจะต้องกลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ มันเป็นพรหมลิขิตที่ได้มาพบได้มาเจอกัน ถึงได้มีข้อพิสูจน์มากมายทำให้ความรักความผูกพัน ระหว่างคุณสองคนนะมันไม่ลืมเลือน The Fool เห็นไหมคะ คุณจะได้รับความปลดปล่อยอิสระนะ ในด้านความรักความสัมพันธ์เนี้ย ผู้หญิงคนนี้ยืนมองถึงมันจะเป็นอันตรายหน้าผานะคะ แต่เขาก็ยืนมองสายรุ้งเนาะ ยืนอยู่หน้าเหวนะคะ เขารู้นะว่าอนาคตมันอาจจะไม่สามารถรับรู้ได้เลย อันตรายมีทุกรอบด้าน แต่ความหวังนะคะ เขาก็อยากจะ ไปคว้าสายรุ้ง หรือว่ายืนมองสายรุ้งอย่างมีความสุขอย่างไม่สนใจ อะไรด้านแบบด้านหลังอ่ะ ก็เปรียบเสมือนเหตุการณ์อดีตที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็อยากจะลบเลือน อยากจะทำให้มันจบลงไปนะคะ อนาคตความหวังมันยังมีเสมอนะคะ หกเหรียญ เขาเนี่ยจะกลับมาให้ความยุติธรรมกับคุณนะ ให้ความรักที่ มากมายนะคะ แล้วก็มั่นคง แล้วก็ยุติธรรมนะ แบบเปรียบเสมือนว่าถ้าเขาให้ความรักคุณไม่ยุติธรรม คืออาจจะ เหมือนยังไงคะ ไม่ ไม่ได้บอกกับคุณว่าเขารักคุณ หรือว่าทำให้คุณแบบสับสนสนงงงวยอ่ะ ตอนนี้เขาจะกลับมาเคลียร์ทุกอย่างให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ สิบคทาน่ะ เขารู้นะว่ามันอาจจะหนักและจะเหนื่อย แต่เขาก็จะมาอย่างช้าๆ แต่มาอย่างมั่นคงนะคะ ว้าว ไพ่ใบนี้เหมือนเปรียบเสมือนชาเลออตเห็นไหม ไพ่เล่าเรื่องราวได้ต่อเนื่อง เขาจะกลับมานะคะ วน แบบเหมือนวน หันหัวเรือไปในทางทิศทางที่มีเดอะซันข้างหน้าเนี่ย สอดส่องอะนะคะ คือ จะกลับไปหาคุณจะมอบความสุขความอบอุ่นมามอบให้คุณนะคะ เก้าคทาตอนนี้บุคคลคนนี้อาจจะ รักษาเยียวยาหัวใจตัวเอง อาจจะเศร้า อาจจะคิดถึงคุณ แต่ที่เขาเงียบห่างเหินไปนะ ไม่ได้เป็นไรหรอก ไปเก็บรักษาตัว ไปเก็บไปทำใจนะคะ The Hierophant เหมือนเป็นไพ่แบบ เหมือนคนดูดวงอ่ะ เขาอาจจะเอาดวงคุณไป ไปดูก็ได้นะ อาจจะไปดูแม่หมอว่าคุณและเขาเป็นเนื้อคู่กันไหม เป็นใช่คู่กันไหม นะคะ แล้วผลตอบกลับมา เออ ทำไมว่าเขาถึงไม่ลืมคุณ ทำไมเขาถึงมีความรักความผูกพันกับคุณมากมาย เขาก็ได้คำตอบว่า คุณและเขาเป็นเนื้อคู่กันนะคะ สิบดาบ แต่สิบดาบอันเนี้ยมันไม่ได้มี แบบว่าคนนอนตายหรืออะไรนะ สิบดาบนี่ก็เป็นเพียงแค่ว่าความคิดความวิตกกังวลเขาเครียด เขากลัวว่าคุณจะไม่ให้อภัยเขากลัวว่าคุณจะมีคนใหม่ The Moon เขาเศร้าเขาเหงาเขาคิดถึงคุณนะคะ โดยเฉพาะในเวลากลางคืน The Death แต่ Death ใบนี้มันเป็นเพียงเพียงแค่หน้ากากนะคะ คือ จบลงในสิ่งที่ไม่ดีนะ แต่เขาอยากจะขอโอกาสใหม่ เขาอาจจะทำตัวไม่น่ารักกับคุณก็ได้ จะกลับมาเป็นคนใหม่ The Emperor บุคคลคนนี้เป็นคนมีอีโก้ มีตัวตนอัตตาตัวตนสูงนะคะ อาจจะไม่เคยเปิดใจให้คุณได้รับรู้เลยนะ เพราะเขาอะ รักคุณมากเกินที่คุณจะรู้ นะคะ แต่ความหยิ่งความอีโก้ของเขาอะมันค้ำคอนะ แปดเหรียญเนี่ยเขายังทำงานในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอาจจะคิดว่ามันจบไปแล้ว แต่มันไม่ใช่หรอกเขายังทำงานอยู่ อาจจะแบบทำแบบเงียบๆไม่ให้คุณรู้เลยก็ได้ เจ็ดดาบเห็นไหมคะ มีการแอบทำอะไรลับหลังนะ อาจจะ แอบสืบแอบส่องคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะคะ The Magician เนี่ย คนคนนี้นะ เขาเป็นคนฉลาดคนเก่ง เขารอบรู้ทุกอย่าง รอบรู้ว่าคุณชอบอะไร คุณต้องการอะไร อาจจะศึกษานิสัยใจคอคุณแล้วก็ได้นะคะ ห้าดาบ แต่มันเป็นห้าดาบที่ทิ้งและพายุหมุน ก็เปรียบเสมือนว่าความรักที่มันเศร้าที่มันทุกข์อ่ะ มันจะพัดผ่านไปแล้วนะจากคุณนะคะ ต่อไปเนี้ยเขากำลังนั่งคิดว่าเขาจะกลับมาหาคุณยังไงดี กลับมาเริ่มต้นกับคุณยังไงดี นะคะ สิ่งที่ไม่ดีอ่ะก็ขอให้มันจบลงไปเจ็ดถ้วยนะคะ อาจจะมายื่นข้อเสนอสิ่งดีๆให้คุณนะคะ หรือมีไอเดียใหม่ๆมาพูดมาปรึกษาหารือกับคุณก็ได้นะคะ The Empress คุณสองคนเป็นคู่ที่เหมาะสมกันนะ อยู่ด้วยกันแล้วเหมือนคู่บุญคู่บารมีนะคะ The Emperor The Empress เป็นคนที่ดูดีด้วยกันทั้งคู่เนาะ เป็นคู่ที่เหมาะสม เป็นคู่สมพงษ์ คู่ส่งเสริมกันนะคะ โอเค เราจะถามไพ่ Angel นะคะ ว่า Angel มีอะไรจะแนะนำคะ ในระหว่างความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ขอโทษนะคะเพื่อน ถ้าเสียงเรายังแหบๆ ก็อย่างที่บอกแหละ มัน อาการหวัดมันหาย แต่อาการไออ่ะมันยังอยู่นะคะ นางฟ้าบอกว่าให้ปณีประนอมนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ประมาณอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะคะ หรืออาจภายในหนึ่งอาทิตย์ อันนี้ก็แล้วแต่ในกรณีที่เขาสามารถติดต่อสื่อสารคุณได้นะ นางฟ้าบอกว่าถ้าภายในหนึ่งเดือนหรือหนึ่งอาทิตย์ถ้าคุณได้รับข่าวสารหรือเขาติดต่อมาก็ขอให้คุณประนีประนอมและก็ใช้ จิต สื่อสัมผัสของคุณนะคะ ว่าคุณจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้หรือจะสร้างความสัมพันธ์คือแบบประสานความสัมพันธ์ต่อไป อันนี้ก็แล้วแต่กรณี แล้วแต่การตัดสินใจของคุณนะคะ โอเค เราขอให้คุณมีความสุขสมหวังการงาน การเงิน และสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมหวังในรักนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามถือซะว่าเป็นค่าครูให้เรานะคะ รักนะคะ บ๊ายบาย